สเนคขึ้นแล้วโอ้โห อย่าหนักมากเสียวเว้ย
เสียวเลย ขึ้นภูเขาขึ้นภูเขา
ทะลุมิติอีกหรือเปล่าทะลุมิติ
เบาหน่อยเว้ยเบาหน่อยเว้ย
พ่อกินเบียร์ไม่ลงแล้ว
โอ้ยใจจะขาด ลูกเอ้ย ทางคุณโยมคุณแซมบอกว่าเบาๆหน่อยบอสเอ้ย
พ่อพ่อพูดไม่ถูกเลยครับพ่อพูดไม่ถูกเลยครับตอนนี้ คุณคุณพ่อลงไปนั่งแล้วขาขาเถออ่อนแล้วครับเวลาเนี้ย
เออคุณลูกเอ้ยคุณพ่อจะเป็นลมแล้วลูก
ขาเถออ่อนไปหมดแล้วอะครับ
เบาหน่อยลูกเอ้ยเบาหน่อยลูกเวลาตกแล้วมันเก็บไม่ได้เลยนะชิ้นส่วนเนี่ยลูก เอ่อ ลงได้เถอะลูกเอ้ย
พ่อ
ลงเถอะลูก
พ่อจะหายใจไม่ออกอยู่แล้วขนาดนี้
เออหายใจอึดอัดลูกหายใจอึดอัดอยู่
ตอนนี้ก็ลงแล้วนะครับ ครับ ก็ เอาเบียร์มาผมว่าเบียร์คงจะไม่ไม่พอแล้วมั้งตอนนี้คุณพ่อหายใจไม่ไม่ค่อยจะออก โอเคขอเสียงปรบมือให้น้องบอสอีกครั้งนะครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ลงมาได้อย่างปลอดภัยนะครับวันนี้ช่วงเย็นนี้จัดหนักคุณพ่อบอกว่าตอนนี้เริ่มกินเบียร์ได้แล้วเมื่อกี้ถือเบียร์ไว้เบียร์เบอร์ไม่ขยับเลยครับ
มือไม้สั่นเลย
มือมือสั่นขา
คือ